วันนี้ก็จะเป็นการลิ้มรสกาแฟดำแบบ เข้มข้นถึงรสถึงชาติจริงๆนะฮะว่า ต้องประมาณไหนนะฮะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้อง ดื่มเข้าปากก่อนนะครับ อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวพูดต่อไม่ได้ แล้วขั้นที่สองก็ อมไว้ในปากแล้วก็ พยายามให้มัน เข้าไปทั่วปากฮะ แล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นสัก สามสิบวิอะ อ๋อยังยังยัง <laughs> แล้วก็ ให้มันดื่มด่ำอยู่อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ท่านก็จะได้รสชาติ ของกาแฟแท้ๆว่า กาแฟที่ท่านดื่มไปนะรสชาติเป็นยังไง แล้วก็ กลืนลงไปเลยนะครับ นั่นแหละฮะ โหขมเชี่ยๆนี่แหละรสชาติ เดี๋ยวไปก่อนนะฮะ ไปโบกรถต่อแล้ว